สวัสดีนะครับ วันนี้เราพานำท่านมาชม น้ำพุ ที่เกิดจาก ธรรมชาติครับ แหล่งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นน้ำพุร้อน ที่ เกิดขึ้น เทือกเขานะครับที่สุราษฎร์ธานีและได้มี เพื่อนๆต่างมาอาบน้ำที่นี้นะครับ มาอาบน้ำ และ เขามีความเชื่อว่า เป็นน้ำที่ มีประโยชน์ต่อร่างกาย เป็น สถานที่แห่งนี้ เป็นทะเลเก่านะครับ ซึ่งดูได้ จาก ที่เราเห็น นะครับจะเป็น หินปะการัง และเต็มไปด้วย เปลือกหอยต่างๆนะครับ นั่นหมายความว่าตรงนี้ เคยเป็นทะเล และ ได้ เปลี่ยนแปลงการยก พื้นที่ตรงนี้ขึ้น กับ อันจะเกิดจากสถานที่ธรรมชาตินะครับนี่เป็นเปลือกหอยนะครับเป็นคราบ เปลือกหอย ที่ เราเห็นได้ชัดนี่คือเป็นเปลือกหอยแล้วครับหอย กลายเป็นหิน แล้วก็มีเปลือกหอยต่างๆนะฮะเยอะมากเลยหอยแครงและหอยทุกชนิดมี ปะการัง ต่างๆนะครับ วันนี้ นี่ครับ พื้นที่จะเป็นทรายสีขาวและเต็มไปด้วยเปลือกหอยต่างๆนานานะครับเรา มาบ่อยๆที่นี่ ครับ เป็นเปลือกหอยนะครับนี่เป็นคราบเปลือกหอยอายุ น่าจะหลายพันปีแล้วครับสถานที่แห่งนี้นะครับเห็นไหมครับว่าจะมีลักษณะ เป็นเปลือกหอยครับ หอยที่ ได้ตายไป และติดอยู่กับหินนี่นะ ครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่ นักท่องเที่ยวทั้งหลายถ้ามีโอกาสอย่าลืมแวะมานะครับแต่ก่อนไม่ค่อยได้เปิดเผยเท่าไหร่ครับแต่ปัจจุบันนี้ ทางสถานที่ แห่งนี้ได้มีการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว แล้วก็เช่นเดียวกันครับแต่ก่อนนี้ เราไม่สามารถที่จะเห็นหินอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถูกปิดบังด้วยขี้โคลนหรือดินต่างๆนะครับแต่หลังจากการที่ เปลี่ยนแปลง ฝนตกต่างๆช้าไปเรื่อยๆนะด้วย สิ่งธรรมชาติที่มาเปลี่ยนแปลงสถานที่อย่างนี้ทำให้วันนี้เราได้เห็น สภาพอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ เราจะพาท่านมาชม ความงามธรรมชาตินะครับ ที่ ยากที่จะหาให้เพื่อนๆได้ชมได้เพราะว่า เนี่ยแต่ก่อนจะเป็นเฉพาะเป็นดินอย่างนี้ แต่ว่าจากการกัดเซาะต่างๆของ สภาพ ธรรมชาตินะครับมีการเปลี่ยนแปลงให้เราได้สามารถเห็น ชัดเจนขึ้น นะครับว่าเป็นคราบ เปลือกหอยคราบปะการังต่างๆเก่าๆนะครับ ครับ พื้นที่ยังเป็น สิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาตินะครับ ผมก็อยากจะชวน เชิญเพื่อนๆ ทั่วประเทศนะครับชาวไทยช่วงนี้ โควิดมานะครับมาเที่ยวสุราษฎร์กันนะครับ มาเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะแล้วก็ที่สิ่งหนึ่งคือสำคัญที่สุดคือมาอาบน้ำร้อนน้ำพุน้ำร้อนซึ่งเป็นน้ำเค็มนะครับ นี่มาจากไหนครับพี่ อ๋อมาบ่อยเลย รูปประวัติแค่นี้ไม่ว่าพึ่งแต่ก่อนเป็นไร แต่ ผมก็เคยมาบ่อยเลยว่าเดี๋ยวนี้ยิ่งชัดเจนขึ้นมาเนอะ นี่ก็เลยจะประชาสัมพันธ์ให้เขา ให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันเลย อย่างน้อยโควิดมาเที่ยวบ้านเราไม่มาเที่ยวต่างประเทศ แล้วเราจะเห็นนะครับว่า ดูพี่ๆน้องๆมาเยอะมาก พี่มาบ่อยเหรอครับปีนี้ อ๋อพี่ก็อะไรแค่นี้ความเข้มเยอะไหมครับ5 PVM ครับ นี่มีมากี่พันปีแล้วตรงนี้แล้ว ครับเพราะแรกยักษ์สภาพสิ่งแวดล้อมนี่แถวก็ไปทะเลนี่กงหยกตัวขึ้นนั้นน่ะ หรือเปล่าวะหรือน้ำมันแห้งเนาะ พี่ละเปลือกห้อยเต็มหมดเลยเหรอ แถวนี้ต้อง เปลือกห้อยมา มีมานานแล้วน่ะ นี่ผมก็ไม่เคยมาบ่อนี้ เนี่ย บ่อนี้ใหญ่มา นี่เขามาขุดเหรอ อ๋อนั่นเลย ใช่แต่ก้อนมีเล็กๆน้อยๆอ๋อ อ๋อ อ๋อ ที่ลึกนั่นน่ะ ครับ ครับ โอ้โหดีมาก ครับ ครับก็ ครับโอ้โหดีจริงๆเลยขอบคุณมากครับพี่ นี่นะครับ จากที่ ได้พบเพื่อนๆที่ได้มาอาบน้ำกันนะครับ เมื่อ 20 กว่าปีผมก็ได้มาบ่อยแต่มีแค่บ่อเล็กๆข้างบนนะครับ ข้างบนเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับ ว่า เป็น เมื่อก่อนมีบ่อเล็กๆอยู่ที่สถานที่แห่งนี้ ลองดูนะครับ